สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอังอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ผ่านช่วงเวลาวันสงกรานต์มานะคะ เพื่อนๆไปทำอะไรกันมาบ้างคะ นอกจากการเล่นน้ำแต่ว่าอังก็ <laughs> ไม่ได้ไปเล่นน้ำที่ไหนเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านนะคะก็ได้ทำงานทำงานบวชนะคะ จัดงานบวชขึ้นมานะคะ เป็นงานบวชของพี่ชายนะคะ ซึ่งอังก็ต้องไปช่วยงาน เพราะว่าแม่นะคะ ก็มอบหน้าที่นี้หน้าที่อันสำคัญมากเลยก็คือช่างภาพนะคะ มอบให้กับอังเองอังก็เลยต้องเป็นช่างภาพประจำงานบวชของพี่ชายนะคะ เดี๋ยวก็อังก็จะมีภาพที่อังได้ไปถ่าย เป็นคนถ่ายในงานบวชของพี่นะคะ มาให้ชมกันนะคะ ไปชมกันเลยค่ะค่ะ แล้วนะคะวันนี้นะคะอังก็จะพาเพื่อนๆมาทำของกินกันค่ะ หาอะไรกินกัน ซึ่งอังก็ไปหาของในเซเว่นนะคะ ซื้อของในเซเว่นมาอยู่สองอย่างค่ะ ซึ่งอังคิดว่าถ้ากินอย่างใดอย่างหนึ่งแยกกันนะคะ มันก็อาจจะเป็นการกินที่ธรรมดาธรรมดานะคะ ของที่อังเอามานั่นก็คือนี่ค่ะ บราวนี่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือไอติมวอลค่ะ ก็ก็วันนี้ก็จะมาลองดูนะคะ เอาสองอย่างนี้มากินด้วยกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาจัดจานกันก่อนดีกว่าค่ะ เพื่อให้มันดูน่ากินยิ่งขึ้น แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าที่ทำมาแล้วมันจะน่ากินหรือเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่าค่ะค่ะ แล้วก็จัดจานกันเสร็จเรียบร้อยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าค่ะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ลองกินด้วยกัน อ่า กินพร้อมๆกันนะคะ เผื่อจะได้รสชาติที่ใหม่ขึ้น อืม ค่ะ ก็บราวนี่นะคะ ก็ถือว่าอร่อยอยู่แล้วนะคะ ก็มากินกับไอติมที่ ไอศครีมที่ เย็นๆนะคะ แล้วก็หวานๆก็เพิ่มรสชาติว่าว่ามันก็ลงตัวดีนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เผื่อจะได้ลองอะไรที่ใหม่ๆขึ้นนะคะ ค่ะ วันนี้อังก็ขอตัวลาก่อนลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ